สวัสดีชาวสิงห์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 23 กรกฎาคม คุณได้ King ถือถ้วยส่วนเขาได้ Strength นะคะ กลับหัว วันนี้นะคะคุณ happy นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินสุขภาพอะไรต่างๆก็จะมีข่าวดีเข้ามานะราบรื่นนะคะ ส่วนเรื่องของความรักก็ happy เหมือนกันนะคะ พร้อมที่จะไปต่อ พร้อมที่จะขอโทษหรือว่าให้อภัยนะคะ หรือไม่ก็อาจจะมีของขวัญไปให้กับคนรักก็ได้ แฟนคุณ The Strength กลับหัวดีขึ้นมากเลยนะคะ เป็นเรื่องของความรักอะ่ะ ก็ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดเขาเคยดื้อหรือว่าอยากแต่จะเอาชนะคุณเนี่ย มาในวันนี้เขาจะปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะ เขาก็จะยอมลอมชอมนะ ใครที่มีปัญหากันวันนี้เป็นวันที่ดีที่จะปรับความเข้าใจนะคะ มีพลังงาน recovery เข้ามาเสริมด้วย การฟื้นฟูนะคะ ความสัมพันธ์ มี healing family issue ตรงนี้ตรงตัวอยู่แล้วว่าจะเป็นการตกลงกันได้ในเรื่องของปัญหาชีวิตรักนะคะสำหรับคนโสดสนิทอาจจะได้ return กับคนรักเก่านะ มาคราวนี้จะตกลงกันได้นะคะ ความสัมพันธ์สามารถไปต่อได้ค่ะ